ก็เดี๋ยวโยคะวันละท่าในวันนี้ที่อาจจะมาสอนกันก็คือท่า cat and cow pose ใช่แล้วจริงๆ cat and cow pose เราสามารถนั่งทำบนเก้าอี้ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีทำจะทำยังไง เริ่มจากการนั่งให้ห่าง สักครึ่งก้นก็ได้ครึ่งของตัวเก้าอี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งตัวติดกันไปเวลาเราทำท่าคาวเงี้ย มันจะติดพนัก ก็ให้ขยับมาข้างหน้าประมาณครึ่ง ของเก้าอี้ นั่งให้เข่าของเราเนี่ยขนาดประมาณช่วงสะโพกของเรา นั่งตัวตรงหลังตรง วางมือคว่ำไว้ที่หัวเข่าของเราหรือต้นขาของเรา หลังจากนั้นเทคนิคเดียวกันเลยก็คือการหายใจเข้าแอนหลัง เชิดหน้า หายใจออก โก่งหลัง คางชิดอก ไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าแอนหลัง เงยหน้า หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก ไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้า แอนหลัง เงยหน้า หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก อีกสองรอบ หายใจเข้า แอนหลัง เงยหน้า หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า แอนหลัง เงยหน้า หายใจออกโก่งหลัง คางชิดอก หายใจเข้าค่อยๆกลับมาตรงกลาง หายใจออกคลาย ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ท่า cat and cow นี้ก็จะช่วยทำให้หลังเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วย ไปลองทำกันดูที่ออฟฟิศครับ